สวัสดีค่ะทุกคนพี่หญิงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซีรีส์การทำข้อสอบ part ที่ เจ็ด นะคะ ซึ่ง part นี้เป็น part อ่านที่หลายๆ คนทำไม่ทันนะคะ พี่เลยจะมาให้เราดูตัวอย่างของข้อสอบนะคะ ตัวอย่างคำถามนะคะ รูปแบบคำถามแล้วก็วิธีการทำข้อสอบว่าทำยังไงนะคะ เอาแบบฝึกหัดมาให้เราทั้งหมดซีรีส์นี้เนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทั้ง ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้ที่พี่เอามาฝากเป็นยังไง มาเริ่มที่ชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดแรกเนี่ยเรามาดูซิว่าคำถามมันเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีเมลอ่ะหลักๆก็คือเวลาเราเจอโจทย์เราจะทำแบบนี้ก่อนนะคะ เรามาทำข้อสอบไปพร้อมกันเลย หลักๆ เวลาเจอข้อสอบปุ๊บพี่ก็จะดูตรงนี้เลยค่ะว่าหัวข้อมันคืออะไร หัวข้อที่เรากำลังจะได้อ่านก็คืออีเมลนะคะ พอดูเสร็จว่าโอเคเขาเขียนอีเมลมาให้เรา ถ้าเป็นอีเมลเนี่ยให้หนูดูที่ subject ดูที่บทหัวข้อนะคะ ว่าหัวข้อเป็นอะไร อันนี้เป็น pool renovations ก็คือเป็นการปรับปรุงสระว่ายน้ำนะคะ พอเราดูแบบนี้เสร็จให้เรากวาดตาไปประมาณเสี้ยววินาที ดูซิว่ามันมีชื่อคนมีตัวเลขมีตัวหนาตัวเอียงอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ จากนั้นค่ะเราจะไปอ่านโจทย์เลยว่าโจทย์แต่ละข้อที่เขาถามเนี่ยคืออะไรนะคะ วิธีอ่านโจทย์ก็อ่านแบบนี้ค่ะ What event นะคะก็คืองานอะไรนะคะที่จะ take place take place ว่าเกิดขึ้น งานอะไรที่จะเกิดขึ้นตอนวันที่อ่ายี่สิบ April นะคะ แล้วก็ข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ก็คือว่า member <coughs> ก็คืออ่าสมาชิกนะคะจะได้รับอะไรในอีเมลต่อจากนี้นะคะในอีเมลในอนาคตว่าคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยจะได้รับอะไรในอีเมลนะคะอ่ะสรุปเลยถ้าเราอ่านคำถามเสร็จเนี่ยเราก็จะเก็บคำถามไว้ในใจนะคำถามก็คือว่า หนึ่ง เลยอะไรจะเกิดขึ้นตอน April ยี่สิบ สอง เลยก็คือสมาชิกเนี่ยจะได้รับอะไรในอีเมลนะคะเราจะอ่านเพื่อหาคำตอบ สอง ข้อนี้เท่านั้น ประโยคไหนที่ไม่ใช่ไม่ต้องสนใจเลย ตอนแรกเราจะไปดูก่อนว่า April ยี่สิบ อยู่ตรงไหนนะคะ เราก็ค่อยๆไล่ไปนิ้วไปเลยนะคะ เขาบอกว่า the South Street Swim Club อันนี้ก็เป็นชื่อนะคะ will be closed จะถูกปิดคำนี้น้องๆแบบเจอคำว่า will be closed ว่าจะถูกปิดนะคะ verb to be บวก verb ช่องที่สามแปลว่าถูกทำ จะถูกปิดจาก March นะคะวันที่ สิบสอง จนถึงวันที่ สิบเก้า April แต่ยังไม่ถึงวันที่ ยี่สิบ นะคะ เราก็ผ่านไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาดูค่ะ เขาบอกว่า we are adding นะคะ เขาปิดเพราะว่าเขาจะไปเพิ่มอ่า diving platform นะคะ เกี่ยวกับการดำน้ำนะคะ แล้วก็มี children pool นะคะ ก็คือมีสระว่ายน้ำเด็กๆด้วย แล้วก็ more benches นะคะ ก็คือมีรั้วมากขึ้นรอบๆ pool area ก็คือไม่เกี่ยวกับวันที่ ยี่สิบ April เราต้องไปหาวันที่ ยี่สิบ April นะคะ ต่อเลยค่ะ เขาบอกว่าอ่าเรามาขยายหน่อยซิเขาบอกว่า come join us นะคะ มาร่วมกับเราสิตอน April ยี่สิบ นี่เลย ดังนั้นทั้งประโยคนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่ามาร่วมกับเราสิวันที่ April ยี่สิบ จากบ่ายโมง for a party นะคะสำหรับปาร์ตี้นะ ซึ่งจะมี live music นะคะ มีดนตรีสดค่ะ แล้วก็มี free refreshment นะคะ ก็คือมีแบบว่าเครื่องดื่มฟรีด้วยนะคะ ดังนั้นมันจะเป็นงานอะไรเอ่ย เขาปรับปรุงนะคะ เขาปิดปรับปรุงสระว่ายน้ำ เขาจะเพิ่มอะไรต่างๆ นานา แล้วเขาก็ให้เรามาวันที่ ยี่สิบ April เพื่อที่จะมาฉลองเปิดสระว่ายน้ำอีกทีนั่นเองค่ะ ก็คือ reopening celebration นะคะ celebration ก็คืองานเฉลิมฉลองนะคะ fundraising ก็คือระดมทุน เป็นคอนเสิร์ตระดมทุนนะคะ ข้อ C swimming competition ก็คือการแข่งขันว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ข้อ D training session อันนี้มาบ่อยมากนะ คือช่วงการฝึกอบรมของ lifeguard นะคะ lifeguard ก็คือคนที่คอยช่วยเหลือคนจมน้ำตกน้ำคนที่ดูแลสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เขาถามว่าลูกลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าเนาะแบบว่าสมาชิกนะคะ member สมาชิกเนี่ยจะได้รับอะไรในอีเมลนะคะ เราก็อ่านต่อเลยค่ะ เขาบอกว่า you all นะคะ you all คือผู้คุณทั้งหมดเนี่ยจะมี opportunity นะคะ จะมีโอกาสที่จะเจอ new member นะคะของ our lifeguard ทีมของเราด้วยก็คือในงานนั้นนะจะมีจะมี lifeguard คนใหม่มาด้วยนะคะอ่ะ second email นี่ไงอีเมลต่อไปมาแล้วค่ะ ทั้งประโยคนี้หนูต้องแปลดีๆ เพื่อที่จะเอามาตอบในข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า a second email with a link to confirm attendance นะคะ ในอีเมลนั้นจะมีลิงก์เพื่อที่ให้เรายืนยันการเข้าร่วมค่ะ will be sent นะคะ จะถูกส่งไปให้ในช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ early April ดังนั้นเขาจะส่งให้เราไป confirm การเข้าร่วม ข้อ A บอกว่าเพื่อที่จะ schedule of swimming lesson นะคะ ก็คือเพื่อที่จะเหมือนกับลงลงตารางการ การฝึกการสอนว่ายน้ำนะคะ ข้อ B บอกว่า safety guideline for swim for swimmer ก็คือมีแนวทางในการดูแลความปลอดภัยนะคะ ให้กับคนว่ายน้ำนั่นเอง แล้วก็ข้อ C บอกว่า access นะคะ เข้าไปเพื่อที่จะ confirm เพื่อที่จะไปที่ confirmation page นะคะ เพื่อที่จะไปในหน้า confirm หน้ายืนยันนี้ตอบข้อ C เลย แล้วก็ข้อ D บอกว่า membership application นะคะ ก็คือจะมีใบสมัครสมาชิกนะคะ ซึ่งข้อนี้ไม่ถูกต้อง โอเคค่ะ เรื่องนี้เนี่ยน้องๆตอบถูกกันเยอะมากเลยนะคะจำหลักการไว้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำในทุกๆชุดที่พี่เอามาฝากตลอดทั้งช่วงนี้เลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ เราจะอ่านหัวข้อใหญ่ของเขาว่าเขามีอะไรมาให้เรา จากนั้นอ่านหัวข้อย่อยค่ะ ดูตัวเลขตัวหนาตัวเอียงดีๆนะคะ จากนั้นไล่มาอ่านโจทย์ก่อนเลยว่าโจทย์ถามอะไรบ้าง ข้อไหนคำไหนประโยคไหนที่ไม่เกี่ยวกับคำที่โจทย์ถามเราจะอ่านผ่านๆ แต่จุดไหนที่เรารู้สึกว่าจุดนั้นแหละ ต้องเป็นจุดที่เป็นคำตอบแน่นอน เราจะอ่านประโยคนั้นให้ถี่ถ้วนตีความคือค่อยๆอ่านไปเลย หลายๆคนถามพี่ว่าหนูตีความไม่ค่อยถูกตีความไม่ค่อยเก่งนะคะ อันดับแรกคือคำศัพท์ก่อน อันดับที่สองคือหลัก grammar นะคะ แล้วอันดับที่สามก็คือค่อยๆไล่ตีความไป ห้ามคิดเองเออเอง ให้แปลไปตามที่เขาเขียนเลยนะคะ โอเคก็มีสติค่ะ แล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยตีโจทย์ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็แม่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันต่อในชุดต่อไปค่ะ